แรงมาก นุ่น วรนุช เสียใจเจอสกัดดาวรุ่ง ต๊อด ปิติโผล่เมนต์ทันที ถือว่าเป็นนักแสดงที่มากฝีมืออีกหนึ่งคน สำหรับนุ่น วรนุช นอกจากจะทำงานในวงการบันเทิงแล้ว เจ้าตัวยังมาทำธุรกิจที่พักบนเกาะล้าน จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจ เดินทางควบคุมการก่อสร้างต่างๆ จนกระทั่งรีสอร์ทสร้างเสร็จสมบูรณ์ พร้อมเปิดจากให้บริการนักท่องเที่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ล่าสุดมีเรื่องมาให้นุ่นต้องปวดหัวเสียใจมากๆ เมื่อพบว่าเพจที่พักของเธอถูกมิจฉาชีพแอบอ้างก๊อปปี้เกือบเหมือน งานนี้เจ้าตัวไม่รอช้า รีบออกมาเตือนภัยแฟนๆที่สนใจจะไปพัก โดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า เสียใจจัง ปอโต้สโล ยังไม่ทันเปิดอย่างเป็นทางการ ก็มีคนทำเพจปลอมมาแล้ว ระวังมิจฉาชีพกันด้วยนะคะ ก่อนจองและโอนเงิน โปรดตรวจสอบรายละเอียด เบอร์ และบัญชีที่ถูกต้องของปอโต้สโลก่อนนะคะ ส่วนทางด้านของสามี ต๊อด ปิติ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า กดบอกต๊อดมา